Cool the world, cool it together. Cool the world, we can together. โลกใบนี้ คือบ้านเรา สำหรับเพลง Cool the World เนี่ยพี่เจได้มีโอกาส ร่วมงานกับพี่บอยอนุรุตว่องวานิชแห่งครอบครัวอังกฤษตรางูนะครับ หลังจากที่พี่เจได้ไปอยู่กับธรรมชาติอยู่บนภูเขา อยู่เป็นเวลาเกือบปีเนี่ยได้ศึกษาเรียนรู้เรื่องธรรมชาติเรื่องพลังต่างๆก็ตัดสินใจที่จะใช้สิ่งที่เรียนรู้ แล้วก็มาผนวกกับการเป็นนักร้องนักแต่งเพลง มาเจอพี่บอย ช่วงแรกๆพี่บอยมีความฝันมีความปรารถนาว่าอยากจะมีบทเพลงสักเพลง ที่พูดถึงโลกในปัจจุบันนี้โลกที่กำลังบอบช้ำเสียใจเจ็บช้ำจากสิ่งต่างๆไม่ว่าจะมลภาวะ สงครามเอ่อก็เลยมีอยู่วันอาทิตย์ ช่วงบ่ายมีอยู่วันหนึ่งเราได้กินข้าวกันแล้วก็แลกเปลี่ยนทัศนคติได้พูดคุยกันเรื่องเรื่องเพลงเรื่องชีวิตเรื่องปรัชญาการดำเนินชีวิตรวมไปถึงเรื่องโลกในปัจจุ